ปูนี้เป็นปูทะเลเดนมาร์กนะคะ กล้ามใหญ่มากรุ่นเนี้ย ยายเพิ่งได้ซื้อมาจากเพื่อนค่ะ กิโลละ 85 โครนหรือ เท่าไหร่ล่ะ 85 โครนตีไป 80 เนาะ400 กิโลละ 400 บาทค่ะ รุ่นนี้ก็จะมีแต่กล้ามใหญ่ๆหน่อย น่ากินมาก ยายก็จะเอามานึ่งนะคะ ยายซื้อมา 2 โล เอามานึ่ง เพราะถ้าไม่กินนี่เดี๋ยวเนื้อเขาก็จะฝ่อค่ะ เพื่อนก็แถมมาให้ นิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ซึงนึ่งยาย ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าตัวแดงๆเนี่ยเขาเป็นกระทะไฟฟ้าใช่ไหมคะ แล้วกระทะไฟฟ้ายายเสียค่ะ เลยเหลือแต่ซึง ยายก็เลยเอามาดีไซน์เอามารีไซเคิลใช้กับกระทะ ก็ใช้ได้ค่ะ ใช้กันได้นั่นแหละค่ะ มาดูเลย ยายใส่ลูกชิ้นกุ้งลงไปด้วยนะคะยายอยากกินลูกชิ้นกุ้งนึ่ง กินไปไทยหรั่ง สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มาค่ะมาวันนี้คุณยายมี ปูทะเลเดนมาร์กนะคะ เอามาฉลอง 4 แสน subscribe ค่ะ ฉลองทั้งเดือนเดือนนี้ <laughs> ฉลองจนกว่าจะได้ 500,000 <laughs> นั่นแหละค่ะพูดไปยาย นานแล้วยายไม่ได้กินปู นั่นแหละค่ะ มากินกันเลย นี่ยายก็จะมีน้ำจิ้ม ฟังดีๆนะคะว่าคุณยายใส่อะไรลงไปมั่ง น้ำจิ้ม seafood กระเทียม กระเทียมดอง กระเทียมธรรมดาแล้วก็กระเทียมดองนะคะ พริกสีแดง แล้วก็ซอสพริก มะนาว รากผักชี น้ำปลา เกลือ น้ำตาล ชูรส นั่นแหละค่ะ มากินกัน กล้ามอย่างใหญ่เลยค่ะ ดูสิ ตัวจะขนาดไหนเนาะเขาเรียกปูอะไร ปูใบใช่ไหมคะ ที่ว่ามีแต่กล้ามใหญ่ๆอย่างนี้นะก็สุดยอดจริงๆเลย ยายก็ไม่รู้นะว่าจะใหญ่ขนาดไหน เท่ามือยายไหม <laughs> นั่นแหละค่ะ มากินกันเลย ยายก็แกะไว้แล้วนะคะ ดูยายกระเทาะ คือใช้ช้อนนะคะ ใช้ช้อนเคาะ เคาะจะว่าช้อนเบี้ยว <laughs> กว่าจะได้กิน สี อร่อย เนื้อแม่ รู้สึกว่าเนื้อนี่จะออกง่ายกว่าปูอลาสก้า <laughs> ปูนี้หาซื้อได้ตามร้านขายปลาทั่วไปนะคะ มีค่ะ แต่มีไม่บ่อย มีเป็นฤดู ตกกิโลละ55 ถึง 85 แล้วแต่ไซส์นะคะ หมดแล้ว โอ้ย อันนี้สวย หวานหวานหวาน กินเมี่ยงลูกชิ้นไปด้วย เอ้า อันนี้ทุบไว้หมดแล้วเหรอเนี่ย กล้ามที่ใหญ่ทุบไป โอ้ยยังไม่หมด <coughs> นี่ ตัวบิ๊กบิ๊กยังเหลือ โอ้ยจะออกมาให้ยายไหม <laughs> ยิ่งแต่กลัวไม่ออกให้อยู่ สวยงามมาก นี่แหละค่ะที่ยายอยากแกะปูอลาสก้าให้ออกมาเป็นอย่างเงี้ย ถ้าแกะออกมาเป็นอย่างนี้นะ คงจะมีความสุขวันนั้นนะ คงจะได้กินได้ฟินกว่านี้ จะโบจะเบะหมดแล้ว เนี่ย แม่ก็พยายามแซะออกมา แซะเนื้อเธอออกมา เราแซะไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ย มีอีกไหมหมดแล้ว เอาคือไม่กินเมี่ยงลูกชิ้นเลยเหรอบัดเนี่ย คุณยายอะ เจอปู <laughs> เจอปูแล้วลืมเมี่ยงลูกชิ้นกะจะกิน เมี่ยงลูกชิ้นเนี่ย สะออนเนื้อ เดี๋ยวนี้ยายเอา ค้อนทุบอีก อันนี้ก็มี ข้อตรงข้อเขาเนี่ย ตรงไหนอีกที่ยายทุบไว้ นี่ คนต้มเขาก็ต้มได้ดีนะฮะเขาต้มมาให้ยายแล้ว อุ้ยยังเหลืออยู่ <laughs> ยังเหลืออยู่ค่ะยังเหลืออยู่ รักช้อนนี้จังเลย <coughs> เสียงก็จะเหมือนมดดำแล้วแหบเข้าไปทุกทีแล้ว <laughs> เอ้ย เดี๋ยวก็แงะ ชอบตรงนี้ วูออกมาเป็นท่อนเลย อันนี้เก็บไว้ อุ้ย กินเมี่ยงต่อ กินเมี่ยงต่อค่ะ เอ้า โอ้ย หวานจ้วยจ้วย โอ้ยคิดถึงลูก คิดถึงพี่โอ๊ต คาเมล่ากินไม่เป็น คาเมล่าเนี่ยต้องข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ไก่ย่างไก่อบ การบึกบึกเมื่อกี้ไปไหนแล้ว เอาเนี่ย โอ้ย พอหายากอยู่ค่ะ กินปูอร่อยตรงแคะนี่แหละค่ะแต่ถ้าใครแกะมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้อไม่ได้อรรถรส จะต้องแกะเองงัดงัดแงะแงะอย่างเงี้ย ถ้าไปกับแฟนนะคะ คือ จะเป็นเมนูที่แบบ ไม่ได้ใส่ใจแฟนเลยคือจะเป็นเมนูที่ นั่งจิ้มนั่งแทะนั่งแบบ ไม่ใช่เมนูโรแมนติกนะคะเนี้ย งัดงัดแงะแงะจะโอ๊ย นึกว่าจะไม่ออก พระเจ้าช่วย โอ้ย ขอโทษนะคะลูกค้า คลิปนี้ห้ามดู ถ้าดูแล้วจะสูนให้มามี คุณลูก ตอนมาก็ไม่มาไม่มีนะปูอ่ะ ยายโทรไปสั่งแล้วนะคะ เพราะว่าตอนลูกมา อยากให้ลูกได้กิน ไม่มีค่ะ พี่โอ๊ตจะมาอีกทีก็นู่นละ หรือเวลาที่ยายไปหาอย่างเงี้ย ยายก็จะเอาแช่แข็งไว้นะคะ พอจะไปหาลูกก็ แบกไปด้วย แต่บางทีลูกก็บอกไม่ต้องเอามาหรอกแม่มันกินยาก เอาเงินดีกว่า นั่น อย่างนี้ก็มี <laughs> แม่ก็นึกว่าดีใจลูกไม่เอาประหยัด ไม่ต้องหรอกแม่ ไม่ต้องเอาปูไม่ต้องเอากุ้งมาหรอก เพราะว่ามันกินยากแม่เอาเงินมาดีกว่า แม่ก็ดีใจพอได้ยินว่าเอาเงินมาดีกว่าแม่ก็เออโอเค <laughs> โอ้ย นี่แหละค่ะ อันนี้กินฉลอง <laughs> กินไม่เงยหน้าเลยยาย นั่นแหละค่ะ เจอกับยายใหม่ร่ำรวยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ